สวัสดีครับผมนนท์ไปเรื่อยเปื่อยครับและวันนี้เราอยู่กันที่ที่ไหนพี่
Dog Country Cafe ครับ
Dog Country Cafe
พุทธมณฑลสายสองครับ
พุทธมณฑลสายสอง
ครับ
ที่นี่มีอะไรบ้างครับ
ที่นี่เป็นคาเฟ่สุนัขที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย
ในเอเชีย
ในเอเชีย
โอ้โหขนลุก
ตตอนนี้กล้าพูดว่าน่าจะใหญ่ที่สุดในโลก เมื่อคืนผมเพิ่งกลับจากซัปโปโร
ครับ
นะครับไปไป survey ดูสุนัขคาเฟ่ส่วนใหญ่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยสุนัขไม่เกินสิบตัวสิบห้าตัวเต็มที่
อ๋อที่นี่มีกี่ตัวพี่
สองร้อยห้าสิบกว่าตัว
สองร้อยห้าสิบตัว
ณวันนี้นะครับ
ณวันนี้
ครับ
กี่สายพันธุ์พี่ประมาณ
สามสิบสายพันธุ์ครับ
สามสิบสายพันธุ์
อ่าและด้านบนนี้เป็นคาเฟ่แมว
โอ้มีแมวอีก
อ่าข้างบนเป็นคาเฟ่แมวด้วย
โอ
อ่าคือมาที่เดียวเราสามารถเล่นได้หมดเลย
้ ครับ
คือไม่จำกัดพื้นที่ไม่จำกัดเวลา
ไม่จำกัดเวลา
อ่าบางคาเฟ่บางที่ก็ยังมีจำกัดเป็นรอบแต่ของเราเนี่ยให้อยู่ได้ทั้งวัน
อ๋อ โอ้แถวบ้านผมเรียกบุฟเฟ่ต์นะอย่างเงี้ย
ใช่ใช่อยู่ทั้งวัน บางคนมาอยู่แบบมากินมานอนที่นี่เลย
อ๋อได้เลย
ได้เลยครับ เราเปิดตั้งแต่เก้าโมงครึ่งถึงสามทุ่มทุกวัน
เก้าโมงครึ่งถึงสามทุ่มทุกวัน
ครับ ไม่มีวันหยุด
ไม่มีวันหยุดอยากไปดูแล้วข้างในเนาะเดี๋ยวให้พี่พาไปหน่อยนะครับตรงนี้
ครับ ครับ ครับยินดีครับ
ไปรถด้านในได้ใช่ไหมพี่
ตรงนี้ด้านในครับด้านขวาเป็น car care นะครับ เราทำขึ้นมาเพื่อบริการลูกค้าในเรื่องของการมาแล้วก็รถออกไปในรถเอี่ยมเลยครับ
ครับ อ๋อ
และด้านในก็เป็นฟาร์มสำหรับว่าเวลาน้องหมาโชว์จะวิ่งจากฟาร์มเนี่ยวิ่งเราปิดถนนนะครับวิ่งออกไปเข้าไปสู่ลู่วิ่งเพื่อไปเล่นกับลูกค้าพอหมาเล่นกับลูกค้าเสร็จเนี่ยหมาก็จะวิ่งกลับเองดูนะครับเขาจะวิ่งกลับของเขาเองนะครับ
ครับครับ
มาแล้ว
โอ้ รู้งาน
ครับ
โห
นะก็วิ่งกลับห้องเขาเลยเห็นไหมครับ
อันนี้คือกว่าจะเปลี่ยนกันอย่างนี้ใช้เวลาเท่าไหร่ครับพี่
อ่า อ่าสามสิบนาที
แล้วก็ไปพัก
หมายความอ่าแล้วจะเป็นอีกฝูงหนึ่งออกมา ปล่อยครั้งละสามฝูงสามฝูงทุกสามสิบนาที
อ๋อ
เวียนทั้งวันเลยครับ
เวียนทั้งวัน
จนถึงร้านปิดเลยสามทุ่ม
สถานที่จอดรถสบายครับผม
ใหญ่ครับได้เป็นร้อยคันนะครับเรามีจอดมีก่อนเข้าร้านเราก็ให้ล้างมือนะครับ
ได้เป็นร้อยคัน อ่า
ลูกค้าก็จะล้างมือนี่ก็เป็นโซนที่ รับลูกค้า
รับลูกค้า
นะครับก็ก่อนลูกค้าเข้าจะต้องล้างมือก่อนนะครับแล้วก็เปลี่ยนใส่ถุงคลุมเท้า
อ๋อ ใส่ถุงคลุมเท้า
นะครับใส่ถุงคลุมเท้าอ่าถึงจะเข้าไปได้
ก็คือเปลี่ยนรองเท้าหรือว่าเอารองเท้าเข้าไป
ใช่ครับเปลี่ยนรองเท้าหรือไม่ก็เอาถุงคลุมคลุมได้เลยถ้าเป็นรองเท้าแตะหรือรองเท้าอย่างเงี้ยผ้าใบเนี่ยเราก็จะเป็นช่วงนี้ก็มีกิจกรรมพิเศษเพราะว่าธันวาคมนี้เราครบสองปีที่เราเปิดมา
ครับ อ๋อเปิดสองปีแล้ว
ครับผมแล้วก็จัดโปรโมชั่นมากมายครับอย่างวันนี้ค่าเข้าเนี่ยก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็สามารถเลือกเครื่องดื่มได้หนึ่งหนึ่งชนิด
อ๋อคือฟรีไปเลย
นะฮะ ใช่ครับ
ต่อหนึ่งหัว
ใช่ครับ
โอ้แจ่ม
นะ แล้วก็ช่วงปีใหม่ช่วงคริสต์มาสเนี่ยเราก็มีจัดกิจกรรมสอยดาวนะเราจะเห็นข้างในเนี่ยจะมีดาวเต็มไปหมดเลยฮะจัดกิจกรรม
มีสอยดาวด้วย
สอยดาวด้วยนะรางวัลก็มีทั้งล้างรถฟรีทั้งปีนะครับกินฟรียกโต๊ะนะบัตร
โอ้
วี ไอ พี เข้าฟรีตลอดชีวิตนะครับอ่าครับ
โอ้โห บัตรเข้าฟรีตลอดชีวิต
ครับในร้านนี่ก็จะแบ่งโซนออกมาเป็นสี่โซน
สี่โซนครับ
นะครับโซนนี้คือโซนใจกลาง center ซึ่งจะมีแต่หมาเล็กส่วนใหญ่ก็จะเน้นพวกปอมพวกชิวาว่า
อ๋อ ครับ
นะครับเป็นไซส์หมาเล็กเพราะเป็นโซนรับประทานอาหาร
อ๋อมีอาหารขายด้วย
อ่าขายอาหารขายเครื่องดื่มด้วย
อาหารเครื่องดื่ม
ครับผมส่วนโซนด้านในเป็น
โอ้
dog gallery นะครับมีสามสิบสายพันธุ์สลับออกมาปบมือปุ๊บน้องหมาจะขึ้นไปนั่งเรียงแถวถ่ายรูปกับเรา
สามสิบ อ๋อใช่ชุดที่วิ่งมาเมื่อกี้ป่ะ
ฮะ ไม่ใช่คนละชุด
อ๋อคนละชุดกัน
อ่าด้านนอกก็จะเป็นโซนที่มีแปดฝูงสลับกันวิ่งออกมาเหมือนกันมาเล่นเป็นเป็นโซนแบบว่าหมาใหญ่
อ๋อ ครับ
นะครับ super dog นะครับ
อ่ะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศภายในร้านให้พี่พาทัวร์อันนี้ก็จะมีแบบว่าเป็นที่ถ่ายลงถ่ายรูปเยอะแยะเลย
ใช่ครับ ครับผม อ่าที่นั่งนะนั่งชิลๆถ่ายรูปนะครับแล้วก็โซน
โอ้นี่ โต๊ะเยอะนะพี่นะ
ครับโต๊ะตอนเราเปิดเนี่ยเราแปดแปดโต๊ะแต่รู้สึกผิดเพราะว่าคอนเซ็ปต์ที่เปิดคือร้านเราไม่จำกัดเวลาไม่จำกัดพื้นที่
อ๋อ
ไปปรากฏว่าลูกค้ามาแล้วไม่มีที่นั่งให้
คือบางคนมานั่งทำงานด้วยมาชิว
อ่าใช่ครับชิวๆเราก็เลยจำเป็นต้องมารีบขยาย
ๆอืม
ขยายงั้นสองปีขยายไปสี่ สี่ สี่ครั้ง
สี่ครั้ง
นะครับนี่นี่ก็ขยายครั้งที่ห้าอยู่
โซนนี้คือ
ครับนี่คือ Dog Gallery นะครับรวมเป็นโชว์เอ่อโซนที่ถ่ายภาพเล่นกับน้องหมาหลากหลายสายพันธุ์เราจัดไว้เพื่ออยากขึ้นไหนลูกค้านั่งปุ๊บเนี่ยปรบมือก็เรียกน้องหมาขึ้นไปนั่งถ่ายรูป
อ๋อ อ๋อคือแบบว่าจัดโซนไว้เฉพาะเลย
เฉพาะเลยฮะอันนี้ก็เป็นหมาไซส์กลางนะครับ
มาไซส์กลาง
กลางถึงใหญ่นะครับ
โอ้
แต่เป็นสุนัขทุกตัวผ่านการฝึกแล้ว
ผ่านการฝึกแล้ว
ครับก็จะเรียบร้อยกว่าหมาด้านนอกนิดนึงนะครับ
ครับอ่าเดี๋ยวให้พี่เจนำนะครับผม
ครับผมเป็นอลาสกันเป็นไซบีเรียนนะครับเป็น
ครับ
มีลาบราดอร์
เฮ้ยเหมือนเขารู้นะว่าเจ้าของเขามานะ
ขึ้นมาถึงปุ๊บพอเรานั่งปุ๊บนะครับอ่ะขึ้นมาขึ้นมาทำงานขึ้นมาทำงานเร็วโอเคจ้า
ไอ้ยะ มีชื่อทุกตัวไหมพี่เจ
มีมีชื่อทุกตัวครับทุกตัว
มีชื่อทุกตัว
อ่ะตัวนี้ฟองดูฟองดู
ฟองดู
นะครับ อ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลงลงเรียบร้อยอ่ะถ่ายรูปขึ้นมานั่ง
โอ้โห
เร็วนั่งต่อแถวเพื่อติดขึ้นไป
อืมอืม
อ่ะคิดพิษมาดูที่พิษ
ตอนนี้ดูผมตัวเล็กไปเลยแล้วครับ แย่งโดนแย่งซีนหมดแล้วครับตอนนี้
อ่ะเพียงฝันมาเพียงฝันมานี่มา
เพียงฝัน
นะในเพียงฝันครับนี่ได้มาตอนละครกำลังดังนะเพียงฝันมาขึ้นมานั่ง
โอ้โห อุ้ยแน่นตึบลาบราดอร์
ข้างๆนี้
เฉพาะห้องนี้กี่ตัวพี่
นะอันนี้ประมาณสามสิบตัวฮะ
ประมาณสามสิบตัว
สลับมา
อ๋อ
สลับเปลี่ยนกันนะ
อันนี้โซนนี้ต้องซื้ออะไรเพิ่มไหมซื้อบัตรเพิ่มไหม
ไม่ต้องครับเข้ามาคืออย่างที่บอกเข้ามาเล่นได้หมดเลย
เล่นได้หมดเลยชั้นบนก็ได้แมวได้
ทุกส่วนข้างบนด้วย ทั้งแมวทั้งหมาทั้งหมูได้หมดเลย
อ๋ออันนี้อันนี้เป็นโซนหมาใหญ่
นะครับ อ่าอันนี้เป็นโซนที่ dog gallery สำหรับถ่ายรูปนะครับถ่าย ครับเดี๋ยวเรานำน้องหมาเข้านะครับเดี๋ยวคุณลูกค้านะครับเรามาฝึกน้องหมากันนะครับโต๊ะไหนปรบมือเสียงดังก็จะกรูวิ่งไปหาเรานะครับพร้อมไหมครับถ้าพร้อมรัวครับคุณลูกค้ารัวครับรัวรัวครับ
โอ้ยดู มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เปลี่ยนกะแล้วครับอันนี้เปลี่ยนกะนะ
อันนี้ก็อเมริกันคอกเกอร์นะครับตัวนี้นะอันนี้ไม่เอา
ด็อกเตอร์
กำลังแก่อันนั้นชิบะนะครับชิบะสามสีนะครับชิบะ
โอ้ดูนี่
ชื่อโอซาก้าชิบะครับ นะอันนี้แจ็คครับถ้าอยากได้หมาโซนๆต้องเลี้ยงแจ็คนะครับโซน
แจ็ค โอ้โหสุดยอดครับแจ็คเนี่ย
หมาหมาเห่าเก่งๆต้องคอกี้นะครับ
หมาเห่าเก่งต้องคอกี้
อ่าคอกี้อ่าตัวนี้ชามอยครับชื่อน้องสุดที่รักนะครับสุดที่รักเข้ามาแล้ว
สุดที่รักมาแล้วครับ
สุดที่รักมาเข้ามาลูก
ชามอย
เร็ว
มาแล้วสุดที่รัก
ทำไมเอาไข่เต็มขึ้นเอาขึ้นไปเลย
โอ้โห
อ่ะเข้ามาสุดที่รักเข้ามาลูกครับตัวนี้เป็นชามอยครับตัวนี้
กลัวกลัว
ชามอยอ่ะเข้าไปลูก
โอ้ย นางฟ้า
นี่อากิตะจากญี่ปุ่นครับจากภาพยนตร์เรื่องฮาชิอากิตะนะครับอ่ะเรามาดูข้างนอกครับ
อากิตะ อ๋อ ชิ ชิบะพี่เจเอามาไหม
มีครับชิบะเมื่อสักครู่นี้โอซาก้ากับเอ่อ
เอาเหรอผ่านตาไปแล้ว
ซัปโปโรมีสองตัวอยู่ในนี้ปอมกี้
อ๋อ
ปอมกี้นะครับหาหาดูได้ยากนะครับปอมกี้
ปอมกี้อันนี้โตเต็มที่ยังครับ
ครับ อันนี้ยังไม่โตครับหมาหมายังไม่แต่โตก็จะโตกว่านี้นิดนึง
ปอมกี้
อ่าคือเอาไซบีเรียนฮัสกี้มา breed กับปอม
ครับ
นะครับ
อ๋อ
เราจะไม่ค่อยเห็นนะครับอันนี้ก็คือที่ต่างประเทศก็นิยมนี่ก็ด้านนอกแล้วเดี๋ยวเวลาปล่อยน้องหมาก็หมาก็จะวิ่งจากด้านนอกนะครับ
ครับ
ออกมานะครับออกปิดถนนแล้วก็วิ่งมาเข้ามาในนี้เลยแล้วก็ถึงมาปล่อยเล่นตรงนี้กับเรา
อ๋อ ทุกครึ่งชั่วโมง
ครับทุกครึ่งชั่วโมงปล่อยทิ้งสามฝูงสามฝูงทั้งหมดมีแปดฝูง
ทั้งหมดมีแปดฝูงโอ้โห
อ่าถ้าลูกค้าอยู่เล่นเต็มอิ่มเลยต้องจัดเวลามาอยู่นี่อย่างน้อย สองถึงสาม ชั่วโมง
อืมถ้าครึ่งวันก็สบายเลย
อ่าครึ่งวันนี้เล่นทั้งข้างบนเล่นทั้งทุกโซนเลย
โอ้
นะครับ
โหดีมาก
ครับบางคนคุณพ่อคุณแม่วันหยุดบางทีตัวเองเอ่อพาลูกมาแหมะไว้ตรงนี้
ครับ
นะตัวเองก็ไปสระผมไปนวดไปอะไรได้เลย
อ๋อมาทิ้งลูกไว้นี่เลย
นะครับ ทิ้งไว้ได้เลยเพราะนี่ปลอดภัยเพราะว่าเด็กเราจะไม่ให้ออกโซนใหญ่ นะข้างในก็มีแต่หมาเล็กอ่ะตอนนี้เขาปล่อยหมาในโซนนั้นออกมาเบรกเห็นไหมครับ
อ๋อ อ๋อมีเบรก
เขาก็จะแตะมือเพราะนี่เบรกนี่หมาเล็กเข้าไปเบรกหมากลางออกมาเพราะชุดนี้เก็บหมาใหญ่วิ่งต่อ
อ๋อ ครับ
นะครับก็หมุนเวียนมาเรื่อยๆมาดื่มน้ำมามาเบรกมานะ
อันนี้ก็มาดื่มน้ำดื่มอาหารกินอาหารกันก่อน
เขาก็จะเป็นการฝึกระเบียบวินัยเขาไม่ให้อะไรไม่ให้ขับถ่าย หรือว่าทำอะไรด้านนอกนะครับ
ครับ อ๋อทุกอย่างเป็นวินัยหมด ต่อไปพี่พี่เจโซนไหน
ครับจะพาขึ้นโซนข้างบนนะครับ เป็นโซน cat cafe โซน
โซนข้างบน cat cafe
อ่าโซนแมวครับ
โซนแมว
ครับ
โอ้
คือลูกค้าเข้ามาเนี่ยนะเข้ามาจ่ายครั้งเดียวเล่นได้ทุกโซนนะครับ
อืม
ไม่ไม่ได้แบ่งว่าโซนนั้นต้องเสียเงิน
ครับ
อะไรไม่ใช่
ได้ข่าวไวๆจะมีอะไรนะอะไรสี่มอนะพี่นะ
มีสี่มอครับ มีเอ่อมีม้าแคะมีหมูแคะ
ครับ
นะครับให้ครบมอม้า
แมว
แมวมีแล้ว
แมวม้าหมู
อ่า อ่าม้า
แล้วหมาเออเนาะ
อ่าใช่ครับสี่มอ
โซนแมวนะครับ
บางทีลูกค้าเขาบอกไม่อยากจะ
อุ้ยอุ่นดีนะข้างบนนี้
เขาก็มาอยู่โซนนี้แต่โซนนี้ก็เป็นโซนน้องแมวอ่างมันตัวหลุดออกมา
อ๋อ นี่คือหลุด
อ่าหลุดแล้วต้องถึงต้องมีประตูปิด
ต้องต้องเรียกหนีเที่ยวแล้วหนีเที่ยว
จะหนีเที่ยวข้ามมาข้ามถิ่น
ครับ
ต้องคอยเปิดปิดนะเชิญครับ อันนี้ก็เป็นโซนแมว อันนี้ก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับอันนี้ก็มากกว่า
ครับ
สี่สิบ กว่าตัวจะ ห้าสิบ ตัวแล้วครับ
สปริงโซนแบบว่าอย่างนี้สามารถเอาเครื่องดื่มอาหารขึ้นมาได้ไหม
ได้ครับเขาจะมีพื้นที่อ่าเป็นโซนในส่วนของ
อ๋อจะมีเป็นโซน อ๋อต้องแยกไว้ เพราะว่าเดี๋ยวเกิดกำลังทานเขาก็โดดขึ้นมาบนโต๊ะอะไรประมาณนี้
แยกไว้ ใช่ครับเป็นการแยกกั้นพื้นที่นะครับ
โอ้แล้วม้าพี่จะไว้ไหนเนี่ย
ไหนครับ
ม้าพี่จะไว้ไหนเนี่ย
ม้าก็จะมีเอ่อมีใส่อานมีให้เด็กนั่งขี่เล่น
ตอนนี้มียังมายัง
ยังครับม้ากำลังจะลงมาจากทางเหนือ
อ๋อสั่งมาแล้ว
สั่งมาแล้วฮะครับ
อืม น่าสนใจครับตรงนี้
ครับ
เดี๋ยวผมก็รบกวนพี่เจประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมเดินเล่นเนาะ
ครับ
พี่เจจะได้ไปทำงานทำอะไรอยู่
ได้ครับ ได้ครับยินดีครับ
เดี๋ยวเราจะถ่ายนู่นถ่ายนี่ข้างบนข้างล่างนะครับยังไงใครอยากมาที่นี่นะครับ
ครับ ยินดีครับ ครับ
สามารถติดต่อได้ที่ไหนพี่เพจ
ก็เข้าไปใน Dog Country Cafe นะครับ
search ปุ๊บขึ้นปั๊บ
ครับทั้ง Facebook ทั้งเข้าไปดูได้เลยนะครับ
ตั้ง จี พี เอส มาได้เลย
ครับผม
โอเคมาง่ายๆครับผมนะ
นะครับ ครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับครับผมขอบคุณครับ
ครับ